สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เราจะพาไปดูกระบวนการเกิดหินและวัฏจักรหินกันครับ ฮ่าเช้านี้อากาศสดใสดีจัง แต่เดี๋ยวก่อนนะ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม เอ๊ะ นั่นเสียงภูเขาไฟกำลังระเบิดนี่ เกิดอะไรขึ้นที่ใต้ผิวโลกนะ เดี๋ยวเราลงไปดูกันดีกว่า อ๋อ ที่ใต้ผิวโลกในบางบริเวณจะมีแมกมาอยู่นี่เอง แมกมาเป็นสารที่มีสถานะเป็นของเหลว และมีอุณหภูมิสูงมาก บริเวณใต้ผิวโลกมีอุณหภูมิและความดันสูง จึงพยายามดันแมกมาให้เคลื่อนตัวปะทุขึ้นมาที่ผิวโลกนี่เอง การเคลื่อนตัวของแมกมาขึ้นสู่บริเวณใกล้ผิวโลกทำให้แมกมามีอุณหภูมิลดลงอย่างช้าๆ แมกมาเกิดการเย็นตัวและตกผลึกอย่างช้าๆ อยู่บริเวณใต้ผิวโลกทำให้ผลึกแร่ชนิดต่างๆ ที่เกิดขึ้นมีขนาดใหญ่ เกิดเป็นหินอัคนีแทรกซ้อนที่มีเนื้อหยาบ และนี่ก็คือตัวอย่างหินอัคนีแทรกซ้อนครับ แมกมาบางส่วนจะปะทุขึ้นสู่ผิวโลกตามรอยแตก รอยแยกของผิวโลก หรือตามปล่องภูเขาไฟ แมกมาที่ปะทุขึ้นสู่ผิวโลก เรียกว่า ลาวา ซึ่งยังคงมีอุณหภูมิสูง และอาจมีแก๊สบางชนิดปนอยู่ เมื่อลาวาสัมผัสกับอากาศหรือน้ำบนผิวโลก จะทำให้อุณหภูมิของลาวาลดลงอย่างรวดเร็ว อุณหภูมิของลาวาที่ลดลงอย่างรวดเร็วบนผิวโลกทำให้ลาวาเย็นตัวและตกผลึกเป็นแร่ชนิดต่างๆ ซึ่งขนาดผลึกแร่จะมีขนาดเล็กเกิดเป็นหินอัคนีพุที่มีเนื้อละเอียด และเนื้อหินอาจมีรูพุนได้ และถ้าลาวาเย็นตัวและแข็งตัวอย่างรวดเร็วทันทีทันใดบนผิวโลก จะทำให้เกิดหินอัคนีพุที่ประกอบไปด้วยแก้วภูเขาไฟ หินที่มีลักษณะเป็นเนื้อแก้ว และเนื้อหินอาจมีรูพุนได้ ตัวอย่างหินอัคนีพุครับ โอ๊ย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน หินที่อยู่บนผิวโลกก็สามารถผุพังได้นะ โอ๊ย หินจะผุพังจนกลายเป็นตะกอนขนาดต่างๆ หรือผุพังจนกลายเป็นเศษหินได้ รวมถึงกลายเป็นสารที่ละลายอยู่ในน้ำ โดยการผุพังนั้นจะอาศัยปัจจัยต่างๆตามธรรมชาติครับ แต่ ผุพังเป็นตะกอนแล้วจะไปที่ไหนต่อละทีนี้ ตะกอนหรือเศษหินที่เกิดจากการผุพังอาจมีการเคลื่อนที่มาสะสมตัวลงในแอ่งสะสมตะกอน เช่น เคลื่อนที่มาสะสมในทะเลสาบ หรือในแหล่งน้ำต่างๆได้ โอ้ ตะกอนค่อยๆตกลงมาสะสมตัวแล้ว เมื่อระยะเวลานานขึ้น การสะสมตัวของตะกอนก็จะมีปริมาณมากขึ้น และจะทำให้มีแรงกดทับไปที่ตะกอน และมีการเชื่อมประสานตะกอนด้วยสารเชื่อมประสานตามธรรมชาติเมื่อเวลาผ่านไป สารเชื่อมประสานและตะกอนจะแข็งตัว กลายเป็นหินตะกอนที่มีเนื้อหินเป็นเม็ดตะกอน ตัวอย่างหินตะกอนครับ แต่ในธรรมชาติ หินตะกอนก็จะมีลักษณะการเกิดแบบอื่นด้วยนะ หินตะกอนบางชนิดอาจเกิดจากการตกผลึกหรือตกตะกอนของสารบางชนิดก็ได้ การเกิดหินตะกอนในลักษณะดังกล่าวทำให้เกิดผลึกแร่ขนาดเล็กที่ยึดเกาะกันแน่นเป็นหินที่มีเนื้อผลึกที่มีขนาดผลึกเล็กหรือละเอียด เช่น หินปูน แล้วฉันจะถูกเปลี่ยนเป็นอะไรต่อไปนะ อ๋อ หินที่อยู่บริเวณใต้ผิวโลกก็สามารถเกิดการแปรสภาพเนื่องจากความร้อน ความดัน และปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นใต้ผิวโลกทำให้เกิดหินแปรที่มีเนื้อหินลักษณะต่างๆได้ โอ้ย ฉันถูกแปรสภาพแล้ว ตัวอย่างหินแปรครับ แล้วฉันจะถูกเปลี่ยนเป็นอะไรต่อไปล่ะเนี่ย อ๋อ หินที่อยู่ใต้ผิวโลกสามารถเกิดการหลอมเหลวกลายเป็นแมกมาซึ่งพบอยู่บางบริเวณใต้ผิวโลกได้ เอ๊ะ นี่เรากลับมาใต้ผิวโลก แล้วกลายเป็นแมกมาแล้วเหรอเนี่ย และต่อไปเราจะถูกเปลี่ยนแปลงไปเป็นหินต่างๆแน่เลย ใช่สินะ หินอัคนี หินตะกอน และหินแปร มีการเปลี่ยนแปลงไปมาได้ โดยอาจเปลี่ยนแปลงจากหินประเภทหนึ่งไปเป็นอีกประเภทหนึ่ง หรือเปลี่ยนกลับเป็นหินประเภทเดิมได้ โดยผ่านกระบวนการทางธรณีวิทยาต่างๆ โดยมีกระบวนการเปลี่ยนแปลงคงที่เป็นแบบรูป และต่อเนื่องเป็นวัฏจักรหินนี่เอง หวังว่าทุกๆคนจะเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการเกิดหินและวัฏจักรหินกันมากขึ้นนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ